ใช้ดีมาบอกต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็คือรองเท้า KEEN นะครับ Newport H2 นะครับ ตัวนี้นี่มาตั้งแต่แรกเลยครับ ตอนที่ผมเริ่มมาผจญภัยอยู่ที่สวนลุงวอนนี่นะครับ ก็คือตอนนั้นพื้นที่ยังเป็นพื้นที่ที่เป็นลักษณะของเนินอยู่มากนะครับ มีความเป็นป่ารกอยู่นะครับ แล้วก็มีทั้งลำธารนะครับ แล้วก็มีทั้งภูเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราพัฒนาพื้นที่นะครับ นี่ครับรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ ที่ช่วยให้เรารอดในช่วงนั้นมาได้นะครับ พื้น รองเท้านี่ตัวนี้เกาะดีมากนะครับ เกาะดีมากนะครับ เราเดินขึ้นเขาไปนะครับ เพื่อที่จะไปบุกเบิกเส้นทางนะครับ เราเดินลงลำธารไปนะครับ เพื่อล้างตัวนะครับ ตอนนั้นเนี่ย รองเท้าเนี่ยเกาะพื้นดีมากนะครับ ไม่มีการลื่นเลย แต่อย่างไรก็ดีนะครับ มาร์กไว้สักนิดนึง เพื่อนๆที่ลงไปในลำธารถ้าตรงไหนที่เป็นลักษณะของพื้นหินที่มีตะไคร่ออกเป็นสีดำๆนะ พื้นแบบไหนรองเท้าพื้นแบบไหนยังไงก็ลื่นครับ ตอนนั้นเนี่ยผมลอง เล่าให้ฟังตอนนั้นเนี่ยผมลองใส่เขาเรียกว่าสตั๊ดดอยนะสตั๊ดดอยก็ดีครับ เขาคนที่นี่เขาเอาไว้กรีดยางกันนะ แต่ของผมนี่ลองเอาไปใส่แล้วก็ไปเดินเที่ยวน้ำตกนะครับ ดีครับ ปัญหามีอยู่อย่างเดียวครับ คือตรงส้นเท้าเนี่ยของซัดดอยเนี่ยตรงขอบของรองเท้าของซัดดอยเนี่ยเขากัด อันนั้นก็แล้วแต่คนเนาะอันนั้นก็แล้วแต่คน บางท่านก็จะเอาถุงเท้าใส่เข้าไป แต่ของผมว่ามันไม่ค่อยสบาย คือเกาะดีไหมดีมากเลยนะครับ ตัวซัดดอยแต่ความ comfort ความสบายของมันน้อยไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ครับ พื้นเกาะ ยังไงผมบอกเลยอาจจะไม่สู้สตั๊ดดอยนะครับ แต่ว่าบนพื้นหินธรรมดาเขาไม่ลื่นหรอกครับ ตรงขอบด้านข้างบริเวณนี้นะครับเขาก็มีบุไว้ให้นะครับ เป็นผ้านุ่มๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่แล้วเนี่ย ตรงนี้จะไม่ระคายเคืองนะครับ จะไม่ระคายเคือง สามารถเดินได้ในระยะห่างไกลๆ คือไม่กัด ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะ ผมเดินทีไรก็ไม่ใส่ถุงเท้าสักทีนะครับ พื้นด้านในนะที่เขาเรียกว่า insole ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนยางเหมือนฟองน้ำนะ มันไม่ได้พรุนนะครับ เป็นผิวสัมผัสเหมือนยางนะครับ แต่ว่านุ่มเหมือนฟองน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่ไปครั้งแรกๆเนี่ยมันจะกระด้างหน่อย จะรู้สึกถึงความกระด้างนะครับ แต่พอว่าเหยียบเข้าไปนานๆเข้าแล้วเนี่ยสักพักนึงเนี่ยตัวของแผ่น insole ด้านในเนี่ยมันจะปรับเข้ากับเท้าของเรานะครับทำให้รองเท้าวางเท้าแล้วไม่เขยื้อนนะครับ แล้วก็นุ่มเท้านะครับ เดินได้ยาวๆนานๆนะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ ด้านนอกครับ ด้านนอกเป็นลักษณะของผ้าใบนะครับ เป็นลักษณะของผ้าใบ เป็นเหมือนไนล่อนเลยนะครับ แข็งๆเลยนะครับ เป็นไนล่อนแข็งๆเลย ระบายน้ำได้ดีนะครับ เวลาเราไปเดินลุยน้ำเนี่ย ทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเขาจะหมาดแล้วเราเดินต่อได้เลยนะครับพื้นเนี่ยแป๊บเดียวแห้งเลยนะครับพื้นนี่แป๊บเดียวแห้งเลยข้างในเนี่ยตัวที่บุเนี่ยสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะหมาดแล้วใส่ได้ครับแต่ว่าผ่านไป1คืนนี้คือแห้งเลยนะครับโดยปกติที่ใช้จะเป็นในลักษณะแบบนั้นเลยนะครับคู่นี้นี่ผมใช้มาเป็นคู่ที่2แล้วนะเนี่ยอันเนี้ยเป็นคู่ที่2แล้วนะครับคู่แรกเดี๋ยวผมให้ดูคู่แรกเดี๋ยวผมให้ดูนี่ เอาคู่ที่2ของผมออกไปก่อนนะมาดูคู่แรกกัน คู่แรกนี่ผมใช้มา2ปีแล้วครับ2ปีแล้วครับสภาวะของคู่แรกคือยับเยินครับ2ปีที่เดินนะครับผมใช้คีนเดินวันละ ค่าจับในนาฬิกานะวันละ 19,000 หมื่นกว่าเก้าหมื่นถึง 12,900 อะไรอย่างนี้นะครับเดินทุกวันทุกๆวันเพราะว่าเราจะต้อง ตอนนั้นเป็นงานก่อสร้างนะครับที่สวนเราก็คุมก่อสร้างด้วยนะครับแล้วก็ไซต์ก่อสร้างสวนลุงวอนนะเป็นเขานะครับแล้วก็เป็นลำธารนะครับตอนนั้นฝนตกหนักเป็นขี้โคลนด้วยนะครับเนี่ยครับรอดมาได้แต่หลังจาก2ปีผ่านไปด้วยความสมบุกสมบันของเขา แถมแถม นี่ครับ layer ที่1เขาจะหลุดออกไปอย่างนี้แถมแถมแล้วตัวข้างในนะครับตัวข้างใน นี่เราเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นยางนะครับเป็นยางตอนนี้นี่ที่เห็นเปิดๆนี่คือผมใช้ตัว กาวยางนะครับ อัดไว้ก่อนรอบแรกแล้วก็ทู่ซีไทยเข้าไปก่อนนะครับแต่ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วครับเนี่ยครับเวลา มันงับเข้าไปอย่างนี้แล้วมันไม่เข้าร่องเหมือนเดิมของ ที่ของใหม่ๆนะครับที่ทำมาจากโรงงานเนี่ยเขาจะสนิทแนบอย่างนี้เลย นะครับสนิทแนบตรงนี้ไม่มีรอยเลยแต่ของเราอัดกาวยางแล้วยังไงก็ไม่เท่าเขานะครับอันนี้นี่ฮะชัดๆเลย layer ที่1ไปครับ layer ที่2ตัวนี้ เนี่ย insole ก็เป็น insole ไปอีก layer หนึ่งเห็นไหมครับ นี่อีก layer หนึ่งนี่ตัวนี้ layer ที่2แล้วตัวนี้นี่ซับแรงกระแทกได้ดีมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ขาดซะแล้วนะครับขาดซะแล้วแล้วก็ตัวนี้ครับมันจะมาอยู่เนี่ยบน layer ที่2แล้วก็ insole เป็นตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น layer ที่3ตัวนี้เนี่ย พอมันเผยอขึ้นมาตัวนี้ขาดก็หลุดออกมาอย่างนี้ครับแต่ตัวผ้าใบด้านบนเป็นไงครับตัวผ้าใบผ้าไนล่อนนะผมไม่แน่ใจนะครับตัวนี้เนี่ยยังแข็งแรงดีเหมือนเดิมนะครับสภาพขนาดนี้นี่คือผมยังใช้อยู่นะยังเป็นคู่สำรองนะครับยังเป็นคู่สำรองนะสองข้างเลยนะครับเวลาเขาหลุดสองข้างเลย ก็มีหลายท่านถามมาคุยกันนะครับเขาเห็นว่า search ข้อมูลดูแล้วมีปัญหาว่าหลุดเอาครับหลุดจริงก็เห็นอยู่เนี่ยนะครับแต่เขาก็อยู่กับเราอยู่กับผมมาประมาณ2ปีแล้วก็ใช้อย่างสมบูรณ์สมบัติด้วยนะครับคราวนี้ตัวของ พื้นนะครับเนี่ย2ปีดูพื้น เทียบกับ เนี่ยครับตัวใหม่นี่ใช้ได้ประมาณ6เดือนแล้วครับ เห็นไหมครับพื้นสึกไหมสึกครับแล้วก็ตัวของ ความ ริ้วรอยต่างๆเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าเขายังเกาะดีเหมือนเดิมนะครับใช้เป็นคู่สำรองยังใช้ได้ตัวนี้โฆษณาไว้เลยนะครับตัวนี้นี่ใช้ไปเดินน้ำตกมาแล้วนะครับ ใส่ลุงละอองดาวนะครับเพราะนั้น ทากล่ะเป็นยังไงเข้าครับ
ครับ คือคุณปั๊มรู้สึกยังไงครับ
เฉยๆ ไม่ต้องห่วงเลยไอ้ร่องพวกนี้นะครับตัวทากเนี่ยเข้าไปได้หมดนะครับเพราะแต่ถ้าไม่กลัวถ้าคือไม่กลัวทากก็จะเห็นกันเลยว่าเข้าไปนะครับเราก็จะป้องกันได้ทันเช่นถอดออกมาเขาถอดง่าย ก็ถอดออกมาปุ๊บแล้วก็เอาตัวของสเปรย์นะครับซอฟเฟล ฉีด ทากจะหลุดออกไปก่อนแล้วค่อยเอาตัวของ ยาเส้นนะครับจุ่มน้ำแล้วก็ปิดที่แผลอันนั้นก็จะช่วยได้แต่เข้าไหมทากเข้าแน่นอนนะครับก็จะเห็นเลยว่าเข้าแต่เดินป่าภาคใต้อย่าไปกลัวทากนะครับตัวนี้นี่ใช้ดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเขาสวมง่ายถอดง่ายนะครับปกติเนี่ยเราจะเดินเข้าเดินออก ตัวอาคารนะครับเราก็ต้องถอดรองเท้าใช่ไหมครับแล้วก็พอเข้าอาคารถอดรองเท้าออกมาก็ใส่รองเท้าแล้วก็ไปเดินเข้าป่าบ้างไปลำธารบ้างเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ถอดง่ายใช้ง่ายนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับเวลาเขาลงน้ำแล้วจะเป็นยังไงนะครับพาไปดูครับเวลาเขาขึ้นเขาแล้ว สภาพเขาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามชมครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันอีกนะครับดูซิว่า รองเท้าของเราลอยน้ำไหมนะครับ ลอยน้ำนะครับ ลอยน้ำ นะครับ ที่เห็นด้านหลังของผมนี่ คือเขานะครับ ก็ slope ก็อยู่ที่ประมาณสักประมาณ 20 องศาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเดินกันนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราลงน้ำไปแล้วคราวนี้เราขึ้นเขาต่อ ใส่ตัวรัดส้นก่อนนะครับ คู่เก่าไว้นี่ ใส่ตัวรัดส้นก่อน แล้วเดินขึ้นเขาไปเลยครับ นี่ครับ ผมจะพามาดู เนี่ยครับในป่าภาคใต้ของเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือมันจะมีตอนะครับตอพวกนี้นี่ตัวนี้เนี่ยเวลาเหยียบ เห็นไหมครับถ้าเราใส่รองเท้าบางๆนี่ไม่ได้เลยพวกนี้ต้องชนต้องเหยียบตัวตอนี่แล้วไม่ทะลุนี่ครับตัวนี้ใช้ได้เลยครับตัวนี้ใช้ได้เลยเห็นไหมครับ ทั้งในน้ำทั้งบนบก ไปต่อ นี่ครับ ศักยภาพของ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ KEEN Newport H2 นะครับทั้งในน้ำทั้งบนบกทั้งภูเขานะครับใช้ดีจึงมาบอกต่อครับ